เด่นหน่วยบนสูตรที่หนึ่งครับ หลังจากที่งวดที่ผ่านมา โพสต์ให้ทั้งหมดสามสูตร ปรากฏว่าเข้าสองผิดหนึ่ง งวดนี้ก็มาดูทั้งสามสูตรต่อครับจะได้เปรียบเทียบกันว่า มีตัวไหนบ้าง หรือจะตัดออก เพราะมีสูตรผิด อาจจะไม่มาต่อ อะไรประมาณนี้ครับฟังดีๆนะครับ ใช้ข้อมูลให้เป็นประโยชน์ งวดที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ออกแปด สี่ สามมาสาม งวดที่สอง เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สาม มาสามครับ งวดที่แล้ว เข้าบนด้วยนะครับ จับคู่ชุด วันนี้จะเป็นยังไงก็วิเคราะห์กันต่อนะ วันที่สาม เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม ออกสอง ศูนย์ เก้านะ ดูดีๆครับข้อมูลมีประโยชน์มากๆเข้าอยู่หลายงวดติดๆเลยนะ ครับวิเคราะห์กันต่อนะอาจารย์ก็ดูอยู่ตลอดทั้งวันนะ อ่าไปถึง คนไหนแล้วนะ เออ มันเลื่อนเองครับ วันที่สี่นะ แปดเก้าศูนย์หนึ่งสองออกเจ็ดเจ็ดเก้าวันที่ห้าเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่ง ออกเจ็ดศูนย์ศูนย์นะ วันที่หกห้าหกเจ็ดแปดเก้า ออกสามเจ็ดเจ็ดมาเจ็ด วันที่เจ็ด ศูนย์หนึ่งสองสามสี่ ออกแปดเก้าสี่นะ เดินมาเดินมาดีครับ สูตรนี้หลุด อีกสองสูตรก็กำลังเดินอยู่นะ เดี๋ยวจะทยอยทำโพสต์ให้ดูครับ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยเลย หนึ่งสองสามสี่ห้าออกห้าหกสาม วันที่เก้าห้าหกเจ็ดแปดเก้าออกหกแปดเจ็ด หกแปดเจ็ดนะ วันที่สิบห้าหกเจ็ดแปดเก้าออกสองสองเจ็ด มาเจ็ดแป๊บเดียวสี่โมงเย็นแล้ว แต่ละงวดนี้คิดยากคัดยากมากครับประมวลผลยาก แต่ที่ผ่านมาก็เอาตัวรอดได้อยู่ สามแปดแปดครับ มาแปดหลักหน่วยถูกต้อง วันที่สิบสองห้าหกเจ็ดแปดเก้าหลักหน่วยนะ ออกสามศูนย์เก้า งวดที่สิบสามแปดเก้าศูนย์หนึ่งสอง แปดเก้าศูนย์หนึ่งสอง ออกสามห้าสองครับสองหลักหน่วย สิบสี่เก้าศูนย์หนึ่งสองสามออกสามเก้าสอง สิบห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ มาหก งวดที่สิบหก สิบหก สองสามสี่ห้าหก ออก สามสองสี่สี่หลักหน่วยครับ วันที่สิบเจ็ดเก้าศูนย์หนึ่งสองสามออกแปดห้าสอง สองหลักหน่วย สิบแปดสองสามสี่ห้าหก ออกหกห้า สิบเก้าสองสามสี่ห้าหก ออกสามห้าหก หลักหน่วยนะยี่สิบ สี่ห้าหกเจ็ดแปด ออกหกสี่หก ยี่สิบเอ็ดครับศูนย์หนึ่งสองสามสี่ออกเก้าเจ็ดแปด หลุดนะ งวดใหม่เด่นหนึ่งสองสามสี่ห้า เออหลักหน่วยนะ หนึ่งสองสามสี่ห้า มาหรือไม่ หนึ่งสองสามสี่ห้า อ่า ดูกันไปก่อนนะครับอาจารย์ก็กำลังวิเคราะห์อยู่ กดติดตามด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์นะ หนึ่งสองสามสี่ห้าจะมาต่อ หรือว่าหลุดซ้ำเออ หลุดไปหนึ่งงวดนะครับ วันนี้หนึ่งสองสามสี่ห้า เดี๋ยวเรามาดูสูตรอื่นกันอีกครับแล้วก็ดูเลขตัวอื่นด้วย เลขเคลียร์ประจำหลักต่างๆนะครับที่เคยโพสต์ไว้ดูทั้งหมด คุณจะต้องตามดูทุกสูตรนะแล้วก็จดไว้ไม่อย่างนั้นเอาตัวไม่รอด เพราะมันจะมีบางสูตรที่มันจะไม่มาต่อโดยมันไม่ได้บอกล่วงหน้า คลิปนี้มีประโยชน์ ก็กด กดไลค์กดแชร์ออกไปด้วยนะครับ คลิปอื่นๆด้วยนะครับกดแชร์ออกไปหน่อย จะได้ช่วยๆ กันเป็นกำลังใจให้กันนะครับ เพื่อนมากันเยอะๆอาจารย์จะได้มีกำลังใจทำ เพื่อให้ทุกคนได้ประสบความสำเร็จ ที่แล้วถ้าใครเล่นยี่สิบห้าชุดหรือว่า ตัดเลขเด่น ชนของตัวเองก็จะเหลือน้อยชุดนะ แต้มหลุดทั้งบนทั้งล่างขออภัยเห็นไหมครับมันต้องมีสูตรที่หลุด เดี๋ยวเอากันใหม่ครับงวดใหม่นี่คำนวณใหม่ แต่ข้างบนนี่หลักร้อยเข้าหลักสิบหลักหน่วยเข้าหมดครับได้สามตัวตรงเลยนะ โอเคครับ เดี๋ยวจะอัพขึ้นไปให้ชมเป็นระยะเลย กดติดตามไว้เลยครับ ขอบคุณมากครับ กดติดตาม แล้วก็แชร์ให้นะครับ ขอให้รวยรวยมีคนถูกรางวัลที่หนึ่งอีกแล้วนะ ร้อยหกสิบกว่าล้านเอจะใช้หมดไงชาตินี้นะ เนี่ยครับ นี่เป็นเลขบนนะครับทุกคนมีสิทธิ์นะครับ เอาไปซื้อลอตเตอรี่ มีสิทธิ์มีโชค รางวัลที่หนึ่งได้นะ มีโอกาสทุกคนนะครับถ้าซื้อนะ แต่ถ้าได้แต่คิดอย่างเดียวอย่าหวัง